ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph ในการเดินหน้าบุกตลาดมอเตอร์ไซค์เมืองไทยอีกครั้ง หลังจากที่ Triumph ทำสถิติยอดขายสูงสุดในปีพ.ศ. 2560 ด้วยตัวเลข 2,850 คัน แต่ว่าหลังจากนั้น 6 ปีที่ผ่านมา ยอดขายของ Triumph ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง จนถึงสิ้นปีพ.ศ. 2566 Triumph เหลือยอดขายเพียงแค่ 843 คัน ถ้าเปรียบเทียบกับปี 2560 ที่ทำได้ 2,850 คัน เท่ากับว่า Triumph ติดลบ 70% และในปีพ.ศ. 2567 นี้ ถ้าดูตัวเลขการขาย 4 เดือนที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน Triumph มียอดขายอยู่ที่ 341 คัน เปรียบเทียบกับ 4 เดือนแรกของปี 2566 ที่ทำได้ 383 คัน เท่ากับว่า 4 เดือนแรกของปีนี้ติดลบ 12% แต่ถ้าไม่นับรวมตัวเลขของ Speed 400 และ Scrambler 400X ที่เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ยอดขายของ Triumph จะเหลือเพียง 293 คัน ติดลบ 23.5% ดังนั้นการเปิดตัวของ Speed 400 และ Scrambler 400X จะเข้ามาช่วยเพิ่มยอดขายให้กับ Triumph พลิกฟื้นชะตาชีวิตให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง โดย Speed 400 มีตัวเลขการขายในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน รวมทั้งหมด 34 คัน นี่คือตัวเลขการจดทะเบียนที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ ส่วน Scrambler 400X 2 เดือนที่ผ่านมา มีตัวเลขการจดทะเบียนอยู่ที่ 14 คัน รวมทั้ง 2 รุ่นเท่ากับ 48 คัน คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่าทำไมน้อยจัง เห็นว่ามีตัวเลขการจับจองที่สูงกว่า 1,000 คัน สรุปแล้วเป็นราคาคุยของ Triumph หรือเปล่า 6 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ Triumph เปิดราคา Speed 400 และ Scrambler 400X วันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2566 มาจนถึงจบงานมอเตอร์โชว์ พ.ศ. 2567 ช่วงต้นเดือนเมษายน Triumph มีตัวเลขการจับจองที่สูงกว่า 1,000 คัน แต่ที่ตัวเลขการจดทะเบียนมีค่อนข้างน้อยก็เป็นเพราะว่า Triumph นั้นประเมินตลาดผิดพลาดไป โดยมีการสั่งรถจากอินเดียเข้ามาเพียง 50 คันต่อเดือนเท่านั้น แต่เมื่อกระแสการจับจองเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่า Triumph นั้นต้องมีแผนในการเพิ่มการสั่งรถจากอินเดียเข้ามา อย่างน้อย 100 คันต่อเดือน หรือ 150 หรือจะมากกว่าถึง 200 คันต่อเดือนก็เป็นได้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว Triumph จะเสียโอกาสในการขายเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าตัวเลขการจองกว่า 1,000 คันนั้น กว่าจะส่งมอบหมดต้องยาวไปถึงต้นปีหน้า เพราะว่าสั่งเข้ามาเพียงเดือนละ 50 คันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ถ้า Triumph สั่งเข้ามาเพิ่มเป็น 200 คันต่อเดือน จะใช้เวลาเพียงไม่ถึง 5 เดือน ในการส่งมอบรถไม่เกินสิ้นปีนี้ ยอดจอง 1,000 คัน ทุกคนจะได้รับรถอย่างแน่นอน หลังจากนี้ไป Triumph ต้องมานั่งวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีๆครับว่า กระแสการจับจองในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมานั้น มันจบลงแล้วหรือยัง กระแสความต้องการยังมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือไม่สำคัญที่สุดก็คือว่า หลังการใช้งานของกลุ่มผู้ใช้กลุ่มแรกจำนวน 1,000 คันนั้น ออกไปแล้วเป็นอย่างไร เสียงตอบรับ เสียงชื่นชม เสียงติติง เสียงต่อว่ามีมากน้อยแค่ไหน ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า จุดเปลี่ยนที่สำคัญของ Triumph ในรอบนี้ก็คือ ราคาอะไหล่ ถ้าหากว่า Triumph ทำราคาอะไหล่ในราคาที่เหมาะสม ไม่แพงจนเกินไป โดยเฉพาะเวลารถเกิดอุบัติเหตุต้องเปลี่ยนช็อคอัพหน้า ชุดเรือนไมล์ไฟหน้า ถังน้ำมัน พักเท้า คันเกียร์ คันเบรก ถ้าเปิดราคาออกมาแล้ว ทุกคนพึงพอใจ Triumph จะเดินหน้าได้อย่างมั่นคง แต่ถ้าหากว่าราคาเปิดออกมาแล้ว ส่วนใหญ่ร้องคุณพระช่วย ยอดขายของ Speed 400 และ Scrambler 400X จะสะดุดและหยุดลงอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นกับ Ducati เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา แฟนคลับของ Ducati ในช่วงเวลานั้นกำลังบ้าคลั่ง Monster 795 796 แต่พอเจอราคา ค่าบริการ และค่าอะไหล่ที่สูงมาก หลายคนรับไม่ได้ต้องขายรถทิ้ง เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำกับ Triumph นับเป็นกรณีศึกษาอีกครั้งหนึ่งของวงการมอเตอร์ไซค์เมืองไทย Triumph จะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน หรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกับ Triumph เช่นเดียวกับ Ducati อีก1 ปีข้างหน้า เราจะได้ทราบผลของมันอย่างแน่นอนครับ